สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ รายการ The My Thailand อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟ SG อย่างเช่นเคยนะคะ ก็มาเล่น เซิร์ฟ SG Applecraft .cf นั่นเองนะคะ นี่แล้วก็ได้ชวนแขกรับเชิญมานะคะ แก๊งอุตะทั้งนั้นเลย ผู้หญิงล้วนไม่มีผู้ชายเลย ก็ มีทั้งมิ้นซอฟแล้วก็น้องจ๋า น้องจ๋าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เราก็เลยอัดไปก่อน มาเริ่มกันเลย ก็เซิร์ฟนี้นะคะเซิร์ฟ sg.applecraft.cf เป็นเซิร์ฟที่แบบเกี่ยวกับเล่นแบบ คล้ายๆเซิร์ฟ sg.lbsg นั่นแหละ ก็แต่อันนี้รู้สึกว่ามัน bug น้อยกว่าเซิร์ฟฝรั่ง เพราะว่าแบบ เซิร์ฟไทยเขาสร้าง มาดีกว่า bug น้อยกว่า แล้วของก็เยอะมากโดยเฉพาะ diamond เอาอันไหนดี อันนี้ เข้าไม่ได้ เกมกำลังเล่นอยู่ อันนี้ล่ะ เข้าไม่ได้ อันนี้ เขาก็ไม่ได้อีกอ่ะ อันนี้ไม่ได้อีก อันนี้ หรืออันนี้ นี่ต้องการอะไรจะสั่งพังเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่าเกมนี่คนเข้ามาเล่นกันเยอะจัดไง เรามาไม่ทัน <laughs> เกมนี้ฮิตมาก เซิร์ฟนี้ฮิตมากเลย แนะนำว่าให้ไปเล่นกันนะ หนุกมาก โดยเฉพาะ diamond นี่เยอะกันมากเลย โห ดูสิท่านผู้ชม คนนี่แห่กันเข้าเกมมาอย่างเยอะมาก เดี๋ยวนะ อ้าว ซอฟเข้าเกมไปแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วมิ้นล่ะ มิ้นเข้ายัง มิ้นหายอีก ตายแล้วเรา เหลือเราอยู่คนเดียว อันนี้มั้ง หรือ เอ้ย ไม่ อันไหนอะ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่จริงด้วย เย่ เย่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  ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ เซิร์ฟนี้นี่สร้างคล้ายๆ SG อยู่แต่แค่ bug น้อยกว่าเท่านั้นเอง แล้วคนเป็นเซิร์ฟของคนไทย คนไทยก็เข้ามาเล่นกันบ่อยและเยอะมาก สุดยอด เหลืออีก1นาที เกมจะ start in 1 min นาที นั่นเอง เริ่มแล้ว กอง โอ้ หุย เย้ ได้ เป็นอะไรที่แบบ จัดจริงแจ๊ดอีกแล้วท่านผู้ชม เร็ว แก๊งอุตตาของเรา เสร็จกันยังเนี่ย ไปนี่เร็ว โอ้ยลายเพนี่ก็ เครียดเลย อ้าฮ่าฮ่า ร้องไห้แป๊บ เครียดเลย โอ้ อยากร้องไห้ อยากร้องไห้ แบบ โอกาสทองอ่ะแบบได้ดาบเพชรอย่างเงี้ยแล้วมาเจออย่างเงี้ย ถ้าสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูแล้วเคยเป็นแบบนี้บ้างแบบเล่นอยู่ดีๆลายเพเด้ง <laughs> แบบ เครียดเลยอะแบบได้ของดีๆมาแล้วอะดาบเพชรอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเสียดาย <laughs> เสียดายเลย อันที่สอง อันนี้สินะ <coughs> ฮันเกอร์เกม แล้วทำไม เป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ ทำไมแมปเรามันไม่โหลดวะ เครียดอีกแล้ว รู้สึกว่า part นี้นี่เป็นคลิปที่แบบเครียดไม่สุดเลย <laughs> เน็ตกากอ๋ออยากจะบ้าตาย เริ่มอีกแล้ว แล้วเราจะมองอะไรเห็นไหมเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลย แม่ไม่โหลด ทำไมมันไม่โหลด เพิ่งมาโหลดเลยตอนนี้ ว่าแล้วมันต้องโหลดแบบ เพิ่งมาโหลดอะไรตอนนี้เนี่ย ขอของบ้าง ของดีๆไปหมดแล้ว ไม่มีให้เลือกแล้ว ยังร้องไห้ ไม่มีธนูให้หรือไง ขอธนูหน่อย ของดีๆก็ เอ้า อย่าไม่ดีไม่ดี ไปไหนหมดแล้วเนี่ย แมปไม่ยอมโหลด ช่วยด้วย ใส่ชุดแบบ มีอะไรอยู่ เครียดเลย แบบไม่โหลด เครียดเลยอ่ะ โถโถโถเอ้ย เครียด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 แล้วก็เครียด เครียดเครียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครียดดิไม่ใช่เครียดโอ้ ในกล่องนี้พอจะมีอะไรบ้างไหม มีธนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ธนูนี่แหละฆ่าคน ดอกเดียวไปเลย เย่ โอ้ เสียง โอ๊ย อะไรเนี่ย มีคนโปหรือไง โอ้ โอ๊ย ตาย ดีจริงๆ ปิดคลิป ปิดคลิป โอ้ยเครียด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  พูดเครียดเป็นเขียด ดีจริงๆ มา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ให้คุณซอฟและคุณมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนะคะนะเคอะนะเคอะเคอะเคอะ ก็ถ้าคลิปนี้นะไม่ถูกใจหรือไม่ดีนะคะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆ part นี้นี่เครียดมากเลย <laughs> เครียดมาก เครียดมากจริง มินออกไปแล้ว ฉันจะบ้าตาย แล้วเรามาบ่นอะไรเนี่ย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ บ๊ายบาย เย้